อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ สำนักซานหยาง เมื่อได้ยินคำพูดของสู่เหอ ใบหน้าของเฉาหนิงมีความทุกข์ใจและความผิดหวังที่ยากจะปิดได้มิด เขาพยายามมาโดยตลอด ทั้งหัวใจหวังว่าจะสามารถเข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก ไม่คิดเลยว่า โอกาสจะไม่มาถึงตัวเอง เมื่อเห็นท่าทีของเฉาหนิง เย่เหวยจึงมองไปทางสู่เหอ ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เกิดเสียงสร้างประโยค และน้ำเสียงก็ดังเข้าหูของสู่เหอ เฉาหนิง เจ้าก็มาด้วยสิ สายตาของสู่เหอ หยุดมองที่ร่างของเย่เหวยสักครู่ จากนั้นจึงหันไปมองเฉาหนิงที่อยู่ข้างกายเย่เหวย แล้วจึงพูดออกมา เย่เหวยเป็นพลังหลักของสำนักหนานสิง ทั้งยังเป็นศิษย์ของปรมาจารย์อี้ แค่เพิ่มอีกหนึ่งรายชื่อแค่นั้นเอง เรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ เขาสามารถไว้หน้าแก่เย่เหวยได้ ข้า ข้าสามารถเข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักหรือ เมื่อได้ยิน เฉาหนิงอึ้งไปเล็กน้อย ใบหน้าที่ท้อแท้สิ้นหวังก่อนหน้า เผยความยินดีปรีดาที่ไม่อยากเชื่อ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นผู้แข็งแกร่งระดับจอมยุทธสามดาราขึ้นไปงั้นหรือ การพัฒนาของข้าเป็นเพียงจอมยุทธหนึ่งดาราเท่านั้น เพราะเหตุใดข้าจึงสามารถเข้าร่วมได้ เฉาหนิงมองสู่เหออย่างตกตะลึง จากนั้นจึงมองเย่เหวยที่มีรอยยิ้มอยู่ด้านข้าง ในหัวมีแสงประกายวับ เห็นทางสว่างในทันที จะต้องเป็นเพราะเย่เหวยช่วยเขา ให้ท่านรองเจ้าสำนักเพิ่มไปอีกหนึ่งรายชื่อเป็นแน่ เย่เหวย เฉาหนิงรู้สึกฝืดในลำคอ มองตรงไปที่เย่เหวย ในดวงตามีน้ำตาไหลเอ่อ อยากจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่รู้จะพูดออกมาอย่างไร ถึงแม้เย่เหวยจะหายไปสามปี แต่ในสามปีนี้ เย่เหวยยังส่งคนให้นำยาตันอย่างดีมากมายมามอบให้กับตน ไม่เช่นนั้น ด้วยความสามารถของตัวเองแล้ว ต่อให้พยายามฝึกฝนอีกเท่าไหร่ ก็คงไม่สามารถก้าวถึงขอบเขตจอมยุทธได้ วันนี้ต้องขอบคุณเย่เหวย เขาจึงมีโอกาสได้เข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักได้ เขาเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณที่มีต่อเย่เหวย เย่เหวย ต่อไปภายภาคหน้าหากมีอะไรให้ข้าช่วย ให้รีบบอกข้ามา ข้าเฉาหนิงจะไม่ขมวดคิ้วเลย เฉาหนิงพูดด้วยคำสาบานอย่างหนักแน่น ดี รอให้เจ้าเรียนจบแล้ว จะต้องเลือกตระกูลหนึ่งเป็นที่พึ่ง หากว่าเจ้ายินยอม ก็จงไปที่ตระกูลเย่ เย่เหวยตบไหล่เฉาหนิงและพูดด้วยรอยยิ้ม ได้จริงๆเหรอ เฉาหนิงถามอย่างตื่นเต้น เป็นบุตรในชนชั้นธรรมดา เมื่อเรียนจบแล้วได้พึ่งพารับใช้ตระกูลหนึ่ง เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเขา หากสามารถเข้าไปอยู่ในตระกูลเย่ได้ มันคงจะดีเยี่ยมสำหรับเขามาก เย่เหวยในทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ผ่านมาสามปี พลังของตระกูลเย่ยกระดับเพิ่มขึ้นอย่างเร็วมาก ในตอนนี้สามารถเทียบได้กับสามตระกูลใหญ่แห่งเมืองชิงเย่ ได้แน่นอน รอให้เสร็จสิ้นงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก แล้วข้าจะบอกกล่าวแก่ปู่ของข้า เรียบร้อยแล้วก็อย่ายืนบื้ออยู่สิ <laughs> เย่เหวยหัวเราะ แล้วตบหลังเฉาหนิงที่ยืนซื่อบื้ออยู่ จากนั้นก็พากันขึ้นราชรถที่ลอยอยู่กลางอากาศ จากนั้นก็พากันขึ้นราชรถที่ลอยอยู่กลางอากาศ เซี่ยวฉีมองแผ่นหลังของเย่เหวยและเฉาหนิง เขารู้สึกร้อนชาบนใบหน้า ราวกับโดนตบเข้าที่ข้างหู โค้งคำนับขอโทษเย่เหวยจนอับอายต่อหน้าผู้คนไปแล้วก็ช่างมันเถอะ ก็ด้วยเพราะตำแหน่งสถานะของเย่เหวย นึกถึงก่อนหน้านี้ที่ตัวเองสาบานเปล่าๆต่อหน้าผู้คนว่าเฉาหนิงจะไม่สามารถเข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักได้ แต่บัดนี้ เฉาหนิงกลับย่างเท้าเข้าไปในราชรถ นี่เป็นการย้ำหมิ่นที่ไร้เสียง ทำให้เซี่ยวฉีรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงตัวตลกขบขัน ในตอนนี้เขาไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะมีเรื่องกับเย่เหวย แค่เย่เหวยไม่หาเรื่องเขา เขาก็แทบจะขอบคุณฟ้าดินแล้ว สู่ ภายใต้ความสนใจของผู้เรียนหลายพันคนของสำนักหนานซิง ราชรถได้เคลื่อนไหว และออกตัวมุ่งหน้าไปทางเมืองหนิง เฉาหนิง เจ้าฝึกฝนวิชาเทพเซียนทั้งหมดกี่บทกัน เย่เหวยไถ่ถาม สองบท เฉาหนิงตอบอย่างอายๆการพัฒนาของเขาเป็นเพียงขอบเขตจอมยุทธหนึ่งดารา แต่กลับถือครองวิชาเทพเซียนแค่สองบทเท่านั้น เมื่อเทียบกับคนทั่วไป ถือว่าน้อยมาก วิชาเทพเซียนอะไรหรือ เย่เหวยพยักหน้าเบาๆ บนใบหน้าไม่เผยความรู้สึก แล้วจึงถามไถ่ต่อ หมัดศิลาตลบ และกระดองทมิฬพิทักษ์ เฉาหนิงตอบอย่างสัตย์จริง หมัดศิลาตลบ และกระดองทมิฬพิทักษ์หรือ เหตุใดจึงมีแค่วิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับวิญญาณศาสตร์ธรรมดา เย่เหวยขมวดคิ้ว แต่เมื่อคิดถึงพื้นฐานตระกูลของเฉาหนิง เขาจึงได้เข้าใจ เฉาหนิงเกิดในชนชั้นธรรมดา จึงได้ฝึกฝนวิชาเทพเซียนบ้างจากสำนักนานสิง เพื่อที่จะฝึกฝนวิชาเทพเซียนสองบทนี้จนสำเร็จได้ เฉาหนิงจะต้องออกค่าใช้จ่ายจำนวนไม่น้อย เย่เหวย ข้าขอบใจเจ้ามาก ข้ารู้ว่าพลังของข้าไม่สามารถเป็นตัวแทนของสำนักหนานซิงไปต่อสู้ได้ อันที่จริง แค่สามารถไปดูงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักได้ ข้าก็พึงพอใจมาก ใบหน้าของเฉาหนิงเผยรอยยิ้มที่ขมขื่น ไม่ต้องไปคิดอะไรไร้สาระ ในเมื่อเจ้ามาแล้ว ข้าก็มีวิธีที่จะช่วยให้เจ้าได้ร่วมการแข่งขัน เย่เหวยอ่านความคิดของเฉาหนิงออก จึงตบไหล่ของเฉาหนิงและพูดอย่างปลอบใจ ข้าจะสามารถช่วยให้เจ้าบรรลุวิชาเทพเซียนสองบทนี้ให้สมบูรณ์ได้หรือไม่ เย่เหวยมองเฉาหนิง ในใจของเขามีแผนการอยู่แล้ว จึงพูดออกมาด้วยรอยยิ้มที่เฉยเมย เฉาหนิงฝึกฝนวิชาเทพเซียนสองบทนี้อย่างยากลำบากมายาวนาน หากเย่เหวยสามารถช่วยให้เฉาหนิงบรรลุวิชาเทพเซียนทั้งสองบทนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่แน่ว่า เฉาหนิงอาจจะได้รับการชำระล้างจากพลังแห่งกฎสวรรค์ เมื่อถึงตอนนั้น พลังก็จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด อย่างอื่นไม่กล้ากล่าวถึง การจะเป็นตัวแทนของสำนักหนานสิง เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันจึงไม่ใช่ปัญหา หลิวเจี้ยน เฉินโม่ มู่เฟิง และคนอื่นๆ ต่างรู้ซึ้งดี งานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักในครั้งนี้ อาจจะมีหลายยกที่ต้องสู้ด้วยความยากลำบากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ละคนต่างปิดตาฟื้นฟู ให้พลังสภาพของตัวเองในตอนนี้อยู่ในสภาวะที่พร้อมที่สุด ในราชรถไม่มีผู้ใดคุยกัน เงียบงันอย่างมาก พริบตาเดียวก็ผ่านไปหลายชั่วยาม มองไปไกลๆ มีภูเขาสูงตระหง่าน ภูเขาสูงลูกนี้คือภูเขาหลัวเสีย อันมีชื่อเสียงอย่างมากของเขตการปกครองทั้งสามสิบหกเมืองนี้ เมื่อผ่านเนินเขาลูกนี้ไปก็จะถึงเมืองหนิง ภูเขาสูงตระหง่านไม่สิ้นสุด บนยอดเขามีแสงยามเช้าตรู่เจ็ดสีสว่างไสว แสงเจิดจ้ามากขึ้น ทำให้ภูเขาทั้งลูกสุกสว่าง ราวกับอัญมณีที่ล้ำค่า เต็มไปด้วยความล้ำลึกที่ยากจะเอื้อนเอ่ย ราชรถมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกของภูเขาลูกนี้ ที่นั่นมีเส้นทางที่ตัดผ่านทั้งภูเขาหลัวเสีย ใช้เวลาครึ่งชั่วยาม ก็ผ่านเส้นทางนี้ไป ใกล้จะถึงเมืองหนิงเต็มที่ เมืองหนิงที่กล่าวขานกันมา ไม่รู้ว่ากว้างใหญ่ไพศาลถึงเพียงไหน เราผู้เรียนแต่ละคนที่ไม่เคยมาเมืองหนิงมาก่อน จึงต่างคาดหวังอย่างเสียไม่ได้ ผู้เรียนหลายคนจึงพูดคุยกันอย่างอดไม่ได้ เมืองหนิงเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเขตการปกครองทั้งสามสิบหกเมือง ท่านเจ้าเมืองคือผู้นำเขตลินอี้ เป็นถึงผู้แข็งแกร่งกุ้ยหยวน มีทหารทั้งหมดหกแสน ได้ยินมาว่า ในสงครามปราบอสูรได้สังหารเผ่ามารไปกว่าห้าแสนกว่าตน สงครามปราบอสูรหรือ คือการต่อสู้ครั้งใหญ่เมื่อเจ็ดปีก่อน ได้ยินมาว่าครั้งนั้น มีเผ่ามารมาโจมตีเมืองอย่างน้อยๆถึงล้านตน อีกนิดเดียวทั้งสามสิบหกเมืองเกือบจะวอดวายจนสิ้น ต่อมาเผ่ามารเหล่านั้น ถูกผู้แข็งแกร่งทั้งสามสิบหกเมืองวางแผนล้อมในภูเขาหลัวเสีย การต่อสู้ครั้งใหญ่กว่าครึ่งเดือน ผู้แข็งแกร่งมากมายต่างล้มตายเป็นจำนวนมาก ร่างของหมู่มารกองรวมกันเท่าภูเขา การต่อสู้ครั้งนั้น เป็นวันคืนที่หมดสิ้นแสงสว่าง ภูตผีร่ำไห้เทพเซียนโหยหวน สงครามปราบอสูร เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบสามสิบกว่าปี ของเมืองในเขตการปกครองทั้งสามสิบหกเมือง เมื่อก่อน ดินแดนของทั้งสามสิบหกเมืองในเขตการปกครอง มีทัพมารโผล่มามากมาย ไม่ปลอดภัยอย่างมาก แต่หลังจากที่ผ่านการต่อสู้ครั้งนั้น ทัพมารที่อยู่รอบๆของเขตการปกครองทั้งสามสิบหกเมืองก็ได้ถูกกวาดล้างไปจนหมดสิ้น แต่เขตการปกครองทั้งสามสิบหกเมืองเสียหายไปอย่างมาก ผู้แข็งแกร่งก็ได้ล้มตายไปจำนวนนับไม่ถ้วน จนถึงทุกวันนี้ ยังไม่สามารถฟื้นฟูพลังหยวนได้ เมื่อผู้อาวุโสแต่ละตระกูลทั้งสามสิบหกเมืองในเขตการปกครองได้กล่าวถึงการต่อสู้ในครั้งนั้น ในใจยังคงสั่นรัวไปด้วยความกลัว นั่นเป็นฝันร้ายที่ฝังลึกจนไม่อาจขจัดออกไปได้ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลใดก็ตาม ต่างมีคนในตระกูลที่ล้มตายไปกว่าครึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้น เหล่าผู้เรียนเหล่านี้ยังอ่อนวัยนัก ไม่ค่อยรู้ความเมื่อพูดถึงการต่อสู้ครั้งนั้น ในใจต่างมีความปรารถนาอันแรงกล้า เมื่อไรกันนะ ที่พวกเขาจะสามารถเข้าร่วมสงครามใหญ่ที่มีเกียรติยศเช่นนั้นได้ เปรี้ยง เสียงดังโครมครามที่ดังขึ้น มาราวกับฟ้าผ่าอย่างกระทันหันจากทางด้านหลัง มีราชรถที่ตัวเครื่องเป็นสีทองส่องสว่างได้พุ่งเข้ามาในทันที มาขวางทางด้านหน้าของราชรถของสำนักหนานซิงอย่างอุกอาจ ในเสี้ยววินาทีที่ชนกับราชรถสีทองเปล่งประกายที่อยู่ด้านหน้านั้น สู่เหอดูเคร่งขรึมขึ้นมาในทันที แล้วบังคับหยุดราชรถ วิ่ง ราชรถทั้งคันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ภายในราชรถนอกจากเย่เหวยหลิวเจี้ยนเฉินโม่ ที่ยังมั่นคงราวภูเขาไท่ซาน คนอื่นๆต่างนั่งไม่มั่นคง มีหลายคนที่ฟุบไปกองกับพื้น อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เกิดอะไรขึ้น เย่เหวยขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วลืมตาขึ้นทันที ผู้เรียนสิบกว่าคนของสำนักหนานซิงต่างก็มีสีหน้าที่งงงวย ฮ่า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  เสียงหัวเราะลั่นที่ดูป่าเถื่อนดังขึ้นมา น้ำเสียงราวกับฟ้าผ่ามาเป็นระลอก สูเหอ เราไม่เจอกันเสียนานเลย สำนักสารยางพวกเจ้าจะทำอะไร ประตูของราชรถเปิดออก เสียงขุ่นเคืองของสูเหอดังขึ้น พร้อมร่างที่บินออกไป หืม เย่เหวยมองไปทางราชรถสีทองประกายที่ขวางอยู่ด้านหน้า ในตอนนี้ ประตูใหญ่ของราชรถคันนั้นก็ได้เปิดออกมา มีหกเจ็ดคนที่ก้าวออกมา ด้านหลังของแต่ละคนมีปีกพลังหยวน ย่างเท้าอยู่กลางอากาศ ยืนอย่างเย่อหยิ่ง คนที่เป็นผู้นำ คือบุรุษวัยกลางคนที่รูปร่างกายาสมบูรณ์ ผมสั้นสีแดง แม้แต่ขนคิ้วยังเป็นสีแดง ในดวงตามีแสงแห่งความเร่าร้อน ในช่องว่างที่เลือนลางของดวงตา ราวกับว่ามีสามวงแหวนสุริยันที่แปรผันขึ้นขึ้นลงลง ร่างกายปล่อยแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัว ราวกับจะพลิกภูเขาสูงตระหง่านทั้งลูก ผู้แข็งแกร่งอี้หยวน เมื่อมองบุรุษวัยกลางคนที่เป็นผู้นำ สายตาของเย่เหวยจึงหรี่ลง ในดวงตามีแสงแห่งความเคร่งเครียด คลื่นลมปราณที่บุรุษผมแดงกำยำได้ปล่อยออกมานั้น แข็งแกร่งเกินไป คงไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งอี้หยวนทั่วไป การพัฒนาอาจเป็นไปได้ว่า เกินกว่าขอบเขตอี้หยวนเจ็ดดารา แรงกดดันที่ไร้รูปร่าง แผ่มาปกคลุมตัวเย่เหวยและคนอื่นๆ นอกจากเย่เหวยที่ยังนิ่งสงบไม่เคลื่อนไหว ลิวเจี้ยน เฉินโม่ และคนอื่นๆ ใบหน้าของแต่ละคนเปลี่ยนเป็นซีดขาว หายใจรุนแรงราวกับมีภูเขาสูงใหญ่มากดทับที่หัวใจ ฮ่าฮ่าฮ่า สหายเก่า จะต้องขุ่นเคืองไปใหญ่ พวกข้าเพียงอยากจะทักทายเท่านั้น บุรุษวัยกลางคนหัวเราะเสียงดังลั่น คลื่นพลังที่กระเพื่อม ราวกับแม่น้ำเจียงเหอที่ไหลเชี่ยวกราก เฮ้อ เจ้าทักทายกันเช่นนี้เหรอ ผู้ที่ไม่รู้ยังคิดว่าเจ้าเป็นผู้ร้ายที่ขวางทาง สู่เหอสะบดอย่างเย็นชา วาดโครงร่างในแสงบางเบา แล้วสะบัดมือ ฉับพลันมีสายลมโชย พัดแรงกดดันที่ทุกคนอยู่ให้หายไป ซือเซียวหราน ครั้งนี้สำนักสารยางให้เจ้านำทีม ผู้เรียนสำนักสารยางของผู้เจ้าต่างก็มีพรสวรรค์ไม่เลว ดูดูแล้วในปีนี้ สำนักสารยางของผู้เจ้าได้สอนสั่งผู้แข็งแกร่งที่อ่อนเยาว์จำนวนไม่น้อย ได้ยินมาว่า มีบุรุษผู้หนึ่งได้รับการขนานนามว่าซีเทียนจง แต่เจ้ากลับไม่ก้าวหน้าขึ้นเลย สิบปีแล้ว การพัฒนายังไม่ทลายสู่ขอบเขตอี้หยวนแปดดารา